คลิปนี้จะเป็นตัวอย่างการเขียน Google Sheet นะครับของ Example สิบทับสอง นะครับในการคำนวณหา Design Spring แบบ Static Load นะครับ ซึ่งโจทย์เขาให้มาว่า F ให้ F max มา แปดสิบเก้า Y max เท่ากับ ห้าสิบจุดแปด เนาะแล้วก็เป็น Music Y นะครับ เอ่อ อ่ะ งั้นอันแรกที่พี่จะใส่เข้าไปนะครับ ก็คืออันนี้คือ F max ใช่ปะแล้วก็มี Y max นะ Y นะครับ max K แล้วก็จริงๆเราก็สามารถหา K ได้ด้วยนะครับ F max เนี่ยเออโจทย์ให้มาเป็นวงเล็บหน่อย หน่วยเป็นนิวตันนะครับ แล้วก็ Y max เนี่ยหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนาะนะครับ K ที่เราจะคำนวณได้เนี่ยจะเป็นหน่วยนิวตันต่อเมตรนะครับ ต่อต่อเมตร โอเคนี้นะนะครับ F max ที่เขาให้มาก็คือ แปดสิบเก้า ครับ Y max ก็คือ ห้าสิบจุดแปด ใช่ปะงั้น K เราจะใส่สูตรนะครับ เท่ากับ F ส่วน Y F ก็กดไป กดเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไว้เนาะ ที่กดเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้ไว้ เนี่ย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 มือไม่ถึงนะครับ นี้นะครับ เท่ากับ F max นะครับ ก็คือ แปดสิบเก้า เนาะ แล้วก็หารด้วย Y max นะครับ ห้าสิบจุดแปด แต่ว่าไอ้ Y max เนี่ยครับ ต้องแปลงหน่วยด้วยใช่ไหม เราก็จะใส่วงเล็บไว้นะครับ เป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ไปคูณนะครับ กดคูณไว้นะครับ สิบ ยกกำลังลบสามเนาะ สิบกำลังลบสาม ยกกำลังไม่มีในนี้หรอ ยกกำลังนะครับ แล้วก็ลบสาม ลบสามนะครับ วงเล็บปิดไปก็ได้เท่านี้มา โอเคนะครับ ซึ่ง สิบกำลังลบสาม จริงๆมันน่าจะกด e นะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ประมาณนี้นะครับ อ่า ได้ ได้ k เท่านี้นะครับ พี่ขอเลื่อนทศนิยมนิดหน่อยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะ เซลล์ แล้วก็ เออเอาแค่ศูนย์ตำแหน่งนะ แค่นี้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราจะคำนวณต่อเนาะ พอได้นี้มาปรับระยะนิดนึง เราจะคำนวณหา หาค่าต่างๆนะครับ ก็คือหาไดมิ หาตามสูตรเลยนะครับ เราจะกำหนด diameter ขึ้นมาก่อน อ่ะ หา diameter กำหนด diameter ขึ้นมานะครับ หน่วยจะเป็นมิลนะครับ แล้วเราก็จะไปหาอะไรต่อวะ พอได้ diameter เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปหา อัลฟา บีตา แล้วก็ C เนาะ งั้นเราหาอัลฟานะครับ อัลฟา พี่มีการเขียนอัลฟาแบบนี้ไว้นะครับอัลฟาแล้วก็มีบีตานะครับ มีป่าวะบีตาก็มีว่ะสัญลักษณ์นะครับแล้วก็เราก็จะไปหา C C นะครับ เอ่อแล้วก็พอได้ C เสร็จแล้วเราก็สามารถหา D ใหญ่ได้ใช่ไหม พอได้ D ใหญ่มานะครับเราก็ไปเช็ค เอ็น เอ ว่าผ่านไหมนะครับ เอ็น เอ อ่ะ เอ็น เอ พอได้ เอ็น เอ มาเราไปเช็ค เอ็น เอช เอ็น เอช นี่ไม่ต้องหาได้ป่าวะเออเออหาให้อ่ะ เอ็น เอช นะครับ แล้วก็พอได้ เอ็น เอช มานะครับเราก็มีการ ไปหาโฟมใช่ไหม โฟม นะครับ โฟม แล้วก็พอได้โฟมมาเราก็จะมีการหาพี่หา แอล ศูนย์ ก่อนนะครับแล้วก็หา แอล เอช ครับ หา แอล ศูนย์ นะครับแล้วก็หา แอล เอช แอล เอช นะครับแล้วก็มีเช็ค แอล ศูนย์ critical เนาะ แอล ซี อาร์ โอเค จะใส่วงเล็บไป แอล ศูนย์ นะครับ วงเล็บปิด ซี อาร์ โอเคประมาณนี้ ใส่หน่วยไปไหมเออ D นี้ D ที่เราคำนวณมาจะเป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ เอ็น เอ เป็นคอยเนาะเออโฟไม่มีหน่วยเออ แอล เอส นี้ก็เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ แอล ศูนย์ แอล เอส มิลลิเมตรนะครับ แอล ศูนย์ ซี อาร์ ก็เป็นมิลลิเมตรเหมือนกันนะ โอเค อ่ะงั้นเราจะใส่ diameter ที่เราคำนวณที่เราเลือกมาก่อนเนาะ diameter ที่เราเลือกมา สอง สองจุดศูนย์สามสอง นะครับมิลนะครับเราจะไปหาอัลฟาใช่ป่ะอัลฟาเนี่ยสูตรไม่ยากเท่าไหร่นะครับอัลฟาเท่ากับ เอส เอส วาย ส่วน เอ็น เอช นะครับซึ่ง เอส เอส วาย นะครับก็คือไอ้ก้อนนี้ใช่ป่ะ เอองั้นอาจจะต้องแทรกมาหน่อย คำนวณเลยอาจจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวมันจะมึนเพิ่มคอลัมน์ไปทางซ้ายหน่อยเดี๋ยวเราจะหา เอส เอส วาย เอส เอส วาย นะครับหน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับ อ่ะ เอส เอส วาย เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า คูณ สองสองหนึ่งหนึ่ง ส่วนด้วย diameter ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า ใช่ปะ งั้น เอส เอส วาย จะเท่ากับ กดเครื่องหมายเท่ากับไปนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสี่ห้า คูณด้วยนะครับ สองสองหนึ่งหนึ่ง ใช่ปะ เอ่อหารด้วยนะครับใส่วงเล็บไป วงเล็บนะครับ แล้วก็คูณเป็น diameter เนาะ diameter ก็คือตัวนี้นะครับ เอ่อไอ เซลล์ อี สอง เนี่ยเราก็ยกกำลัง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า มันเป็นค่าคงที่ของวัสดุนะแล้วเป็นวัสดุเดิมนะครับก็เป็นอย่างนี้เนาะกดเท่ากับไปอ่ะก็จะได้เท่านี้มานะครับเอ่อพี่ไม่อยากเอาตำแหน่งเยอะเอา เอาอย่างนี้เลยนะครับเมกะปาสคาลเท่านี้ งั้นมันจะประมาณนี้นะครับ อ่าเอ่อซึ่งเราสามารถหาอัลฟาได้ใช่ปะอัลฟาก็จะเท่ากับนะครับอัลฟาเท่ากับ เอส เอส วาย ส่วน เอ็น เอส เนาะ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็เท่ากับ เอส เอส วาย ก็คือ เท่ากับเนี่ยครับ เอส เอส วาย นี้หารด้วย หนึ่งจุดสอง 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 นะครับ โอเค ก็จะได้อัลฟามานะครับ เอ่อ เท่านี้ ไม่อยากลดตำแหน่งเยอะ ทศนิยมเอาเท่านี้พอนะครับ อยากมึนละ แบ่งหน้าอย่างนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ นี่คืออัลฟานะครับ เอ่อ เสร็จแล้วบีต้าเนาะ บีต้าเนี่ยหาได้จากสูตรนี้เนาะ เอ่อ อะไรวะ แปด หนึ่งบวกไซ F max นะครับ ส่วนด้วย พาย d กำลังสองนะครับ งั้นบีต้าก็จะเท่ากับ แปด แปด นะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งบวกไซ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เนาะ แล้วก็คูณด้วย f max นะครับ f max ก็คือตัว แปดสิบเก้า แล้วเนาะ คูณด้วยนะครับ แปดสิบเก้า คือตัวนี้ อ้าว เดี๋ยวนะ ลืมลืมลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ โอเค คูณด้วย แปดสิบเก้า นะครับ ซึ่ง แปดสิบเก้า เนี่ย เราจะ freeze cell มันไว้นะครับ ว่าจะเอาแค่ตัวนี้แหละนะครับ freeze cell ต้องใช้สัญลักษณ์เป็น เครื่องหมายดอลลาร์เนี่ย freeze หมายว่าถ้าเรา copy มา มันจะอยู่ที่เซลล์ เอ สอง เสมอนะครับ เอ่อ หารด้วย พาย d กำลังสามเนาะ หารด้วย พาย พายนี่ พายใน Excel นะครับ ให้พิมพ์อย่างนี้ พาย แล้วก็วงเล็บ นี่นะครับ พาย แล้วก็ d กำลังสองเนาะ หารด้วย d กำลังสอง อาใส่วงเล็บตรงนี้ไว้หน่อยก็ได้ นะครับ คูณด้วย d ยกกำลังสองโห d คือตัวนี้ใช่ปะ นะครับ เราจะใส่วงเล็บมัน ครับ แล้วก็ยกกำลังสอง ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งตัวนี้เราต้องเปลี่ยนหน่วยเนาะ เราต้องคูณ สิบกำลังลบสามนะครับ ยกกำลังลบสาม ยกกำลังสองนะครับ ตัวอื่นไม่ต้อง เป็นหน่วยอะไรแล้วเนาะนะครับ แล้วก็กดเท่ากับไปปุ๊บ ก็จะทำให้ error ล่ะ อ๋อ วงเล็บไม่ครบ นี้แล้วก็ต้องมีวงเล็บอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ยัง error เอ่อ ยกกำลังสองพี่ดันเขียนมันดันเป็นทางนี้ให้นะครับ ไม่ต้องกดอย่างนี้ ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งหน่วยที่ได้มานะมันจะเป็นปาสคาลใช่ปะ แต่ว่าแทนเข้าไปในนี้มันต้องเป็นเมกะปาสคาลนะครับ งั้น เออมันเป็นนิวตันต่อเมตรกำลังสองไง มันจะเป็นปาสคาล ถ้าอันนี้เป็น นิวตันต่อมิลลิเมตรกำลังสองอ่ะ มันถึงจะเป็นเมกะนะครับ งั้นตัวนี้พี่ก็จะเปลี่ยนนะครับ จากแปลงหน่วยก็ไม่แปลงละ อ่ะอ่ะอ่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ แปลงหน่วยก็ไม่แปลงละ จากสิบกำลัง คูณสิบกำลังลบสามเนี่ยก็ไม่คูณนะครับ เอาออกไปเลย เอาแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็ กดเท่ากับไป เนาะได้เท่านี้นะครับอ่ะก็จะได้หน่วยนี้งั้นพี่ลดทศนิยมมัน แค่นี้ โอเคเราก็จะได้บีตาออกมานะครับ พอได้บีตามาปุ๊บเราก็แทนสูตรที่มันยุบยับนะครับสูตร C นี้นะครับ โอเค C นะครับมีก้อนนี้หนึ่งก้อนเนาะ ก็จะค่อย C นี้น่าจะวุ่นวายอยู่นะครับมามีวงเล็บใหญ่หารด้วย เศษส่วนนะครับเออแล้วก็ค่อยมาบวกต่อใส่ เว้นวรรคได้ป่าวะนะครับสองอัลฟาสองคูณด้วยอัลฟาคือตัวนี้นะครับ ลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับไป นะครับสองอัลฟานะครับคูณด้วยเอ่อสองอัลฟาอัลฟาคือตัวนี้เนาะ แล้วก็บวกด้วยสี่บีตา ให้บวกด้วยให้ลบด้วยบีตานะครับบีตาก็คือหกสิบสามใช่ปะนะครับหารด้วย หารด้วยสี่บีตาสี่คูณด้วยบีตาคือตัวนี้นะครับ ทำไมเป็น h นั่นล่ะ h สองนะครับเขียนไปเลย h สองโอเคบวกด้วย square root square root sqrt อันนี้มี ฟังก์ชันมาให้อยู่นะครับแล้วเราก็จะเป็นวงเล็บของยกกำลังสอง ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ค่อยไปลบกับอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ปะ ลบกับ เศษส่วนนะครับวงเล็บเปิดปิดหารด้วยวงเล็บเปิดปิดนะครับ ตรงยกกำลังสองเนี่ยมันก็จะมีเศษส่วนนะครับ เศษส่วนนะครับ หาร อย่างนี้ วงเล็บก็เยอะเหลือเกินนะครับ เป็นสอง สองเนาะสองอัลฟานะครับ ไป เอออย่างนี้ สองอัลฟาก็คือลืมกดเครื่องหมายคูณ คูณอัลฟานะครับเอ่อลบบีตาลบบีตาเนาะหารด้วยสี่บีตา หารด้วยสี่คูณกับบีตานะครับเอ่อยกกำลังสองใช่ป่ะลบด้วยสาม สามนะครับคูณด้วย เอ่ออัลฟานะครับ เอ่อหารด้วยสี่บีตา เลื่อนมาสี่นะครับคูณกับบีตา โอเคหวังว่าจะออกมาตรงโอเคได้ สิบจุดห้า ใช้ได้เนี่ย Google Sheet เรา โอเค ทศนิยมแม่งเยอะไปเอาแค่เนี่ย สิบจุดห้า นะครับ เอ่อ พี่ปัดให้มันแบบยังไงแล้วมันก็คำนวณต่อดีนะ C ก็ปัดเลยให้มันปัดเลขให้ครับ ทศนิยมเป็นประมาณนี้ ซึ่ง C มันผ่านใช่ป่ะ โอเคใช้ได้นะครับ เอ่อ ต่อมานะครับ ก็หา D ใหญ่ได้นะ D ใหญ่เท่ากับ C D เล็กเนาะ D ใหญ่นะครับ เท่ากับ C D เล็ก ก็เป็น C เท่ากับเท่ากับ C นะครับ คูณกับ D เล็ก คูณกับ D เล็ก คือตัวนี้นะครับ กดเท่ากับไป อ่ะ ทศนิยมเอาออก อ่ะ เหลือแค่หนึ่งไว้ อ่ะ กำลังดี นะ นี่คือ D ใหญ่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเช็คแล้วนะครับ เช็คก็คือจะเช็คจาก เอ็น เอ เช็ค เอ็น เอ ด้วยเนาะ เช็ค เอ็น เอ ว่า เอ็น เอ เป็นไงนะครับ เอ็น เอ เนี่ย G ค่าคงที่ D ก็ต้องหาเอา ใช่ไหม D แล้วมันติดไว้นะครับ งั้นเท่ากับ เอ่อ G คือ แปดสิบเอ็ด คูณ สิบกำลังเก้า ตลอดเนาะ แปดสิบเอ็ด นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังเก้านะครับ แล้วก็ สิบกำลังเก้าปกติเนาะ แล้วก็คูณด้วย เอ่อ โห ต้องแปลงหน่วยเนาะ เอ่อ คูณด้วย อ่ะ วงเล็บ ไดมิเตอร์นี้นะครับ ยกคูณ สิบ ยกกำลังลบสามใช่ปะนะครับ แล้วก็ไปยกกำลังสี่นะครับ ยกกำลังสี่ โอเค หารด้วยแปดนะครับ แปดอยู่ด้านล่างนะ พี่ก็จะใส่หารแบบนี้ไปเลยนะครับ หารแปด ไอ้ยี่สิบเอ็ดจุดสาม D เล็ก ไอ้ D ใหญ่เนี่ย ยกกำลังสามก็ใส่เป็นหารวงเล็บของ D ใหญ่นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังลบสามนะครับ วงเล็บปิด แล้วก็ค่อยยกกำลังสาม โอเค แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ก็คือ K ใช่ป่ะนะครับ หาร K นะครับ มันอยู่ด้านล่างเนาะ ก็เป็นหาร K นะครับ หาร K K คือค่านี้ใช่ป่ะ เนี่ยครับ กดเท่ากับมาปุ๊บ ก็จะได้ เอ็น เอ ประมาณนี้นะครับ เลื่อนจุดไป ไม่เอาสักจุดเลย สิบ นะครับ ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขใช่ป่ะ ออกมาตรงอยู่นะ เอ็น เอ ก็ สิบจุดสอง นะครับ ก็เป็นวิธีการเมมค่าใน ใน ในนี้เฉยๆ เอ้ย ใส่ ใส่ค่าใน Google Sheet เฉยๆนะ ต่อมาเป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส เท่ากับ S tau S ส่วน เอส เอส วาย เอส เอส วาย เรามีแล้วใช่ไหม แต่ แต่ tau S น่ะเรายังไม่มี งั้นพี่เพิ่มคอลัมน์มาทางซ้ายคำนวณหา tau S ก่อนนะครับ tau S tau T A U ป่ะวะ พอดีพี่ set set shortcut ไว้อะให้มันเป็น T U A T A U เซตไว้ให้มันเป็นประมาณนี้ หน่วยมันเป็นเมกะปาสคาลเนาะ เพื่อที่จะหารกันนะครับ ซึ่ง tau ถ้ามันเป็นเมกะปาสคาลเราสามารถแทนหน่วยมิลลิเมตรได้เลยนะ มันจะตัดกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นมิล นี้เป็นมิลกำลังสามตัดกันเหลือมิลกำลังสองใช่ปะ เออพอตัดกันเหลือมิลกำลังสองเป็นนิวตันต่อมิลลิเมตรกำลังสองนะ นิวตันต่อมิลลิเมตรกำลังสองก็คือเมกะปาสคาลนะครับ งั้นตรงนี้อ่ะพี่จะ แทน เป็นมิลลิเมตรเลยนะครับเอ่อโอ้โห มันติด เค บี ว่ะ เค บี ขึ้นอยู่กับ C เพราะว่า C มันก็เปลี่ยนอีก งั้นงั้นต้องแทรกอีกอันหนึ่ง ครับ เค บี เค บี เท่ากับ สี่ ซี บวกสอง ส่วน สี่ ซี ลบสามนะครับ ก็ใส่วงเล็บส่วนด้วย สี่ ซี ลบสามนะครับ โอเค สี่ คูณ C นะครับ คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปลบ ลบอะไรล่ะ ไปบวกนะครับ บวกสองนะครับ แล้วก็หารด้วยอ่ะ หารด้วย สี่ คูณ C นะครับ แล้วก็ ลบสามเนาะ เอออันนี้มัน ต้องเป็น i สอง เนาะ มันถึงจะเป็น C นะครับ โอเค จะได้ K ออกมา หนึ่งจุดหนึ่งสองแปด อ่ะ โอเค ตรงนะครับ สามตำแหน่งนะ แล้วก็เพราะฉะนั้น tau ก็ได้แล้วนะครับ มันก็จะมี เค บี หนึ่งอันนะครับ คูณด้วยเอ่อ แปดเนาะ แปดนะครับ แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง จุดหนึ่งห้า นี่เป็นค่าคงที่นะครับ คูณด้วย f นะครับ คูณด้วย f f คือตัวนี้ใช่ป่ะ f max นะครับ ซึ่งเราจะ feed มัน feed cell นะครับ ว่าให้มันเป็น เซลล์นี้แหละนะครับ โอเค f นะครับ คูณด้วย diameter เนาะ diameter ก็คือ d ใหญ่นะครับ หารด้วย pi อ่ะหาร pi pi คือแบบนี้เนาะ pi นะครับ แล้วก็หารด้วย d กำลังสอง หารด้วยตัวนี้ตัว d ใหญ่เอ้ย d เล็กนะครับ ยกกำลังสอง ยกกำลังอยู่ไหนวะ นี่นะครับสอง ใช้แบบนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เท่ากับไป อ่ะ ก็ได้ทาวมา โอ้ยทำไมเยอะ ตรงไหนผิดหรือเปล่า นะครับ อืม คูณกับ J สอง เฮ้ย กำลังสามนี่หว่า เขียนผิดเนาะ อ้าว error กำลังสามเขียนอย่างนี้ ยกกำลังสาม โอเคนะครับ พี่ทำ shortcut ไว้ใน iPad นะมันก็เลยแบบทำยกกำลังสามอะไรง่ายนะครับ โอเค มัน error นิดหน่อยนะครับ เพราะว่าใช่ป่าวว่า สองจุดศูนย์สามสอง นี่คือเลขเลขพวกนี้เราปัด แต่ว่าไอเนี้ยไม่ได้ปัดเลย มันคิดต่อมานะครับ ได้ tau max มาแล้วไอ้ได้ tau s มาแล้วนะครับ งั้นเราก็จะได้ ns แล้วนะครับ ns ก็จะเท่ากับ ssy ใช่ปะเอออย่างนี้อย่างนี้หารด้วย tau s นะครับตัวนี้ โอเค ได้ หนึ่งจุดสอง พอดี เห็นปะไม่ธรรมดาครับ ต่อมาคำนวณหาโฟม relative cost นู่นนี่นั่นใช่ปะโฟมนะครับ ก็เท่ากับ ลบ มีลบนะครับ relative cost เนี่ยก็คือ สองจุดหก ตลอดเลยครับ สองจุดหก ใช่ไหมคูณด้วยแกมมาก็คืออันนี้แหละนะครับ แปดสิบสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบ หก ตลอดนะครับ แล้วก็คูณด้วย diameter ตัวเล็กให้คูณด้วยพายกำลังสองก่อนอะคูณนะครับพายยกกำลังสองยกกำลังสองนะครับ เออแล้วก็คูณด้วยพายกำลังสองคูณด้วย d กำลังสองนะครับ คูณด้วย d d คือนี้เนาะกำลังสองนะครับ ยกกำลังสองเออแล้วก็คูณด้วย สิบสองจุดสอง นี่คือ เอ็น ที อ้าวเวน เอ็น ที ยังไม่มีนะครับ เอาแค่นี้ก่อนอ่ะ ต้องมาหา เอ็น ที ก่อนดีกว่าเอ่อ เอ็น ที อ่ะ อยู่คอลัมน์ซ้ายนะครับ นะครับ อันนี้คือ เอ็น ที เนาะ เอ็น ที จะเท่ากับ เอ็น เอ บวกสองเนาะ เพราะว่าเราใช้ square and ground นะครับ เอ็น ที ก็จะเท่ากับ เอ็น เอ บวกสอง สอง ไปนะครับ อ่ะ มาได้ เอ็น ที อ่ะ มาคำนวณโฟมต่อนะครับ เอ่อ อันนี้คือ d กำลังสองนะครับ แล้วก็คูณกับ เอ็น ที คูณ เอ็น ที คือตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ เอ่อ d เล็ก เอ้ย คูณกับ d ใหญ่นะครับ d ใหญ่ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม d ใหญ่เนาะ แล้วก็หารด้วยสี่นะครับ หารสี่ โอเค เราก็จะได้มาโฟมเท่านี้นะครับ เออ สักสามตำแหน่งเนาะ อ่ะ โฟมมาแล้วนะครับ โอเค ซึ่งเนี่ยค่าพวกนี้ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ เอ่อ แอล ศูนย์ นะครับ แอล ศูนย์ เราหาจากอะไรวะ แอล ศูนย์ เท่ากับ แอล เอช มันต้องได้ แอล เอช มาก่อนเนาะ ย้าย แอล เอช มาตรงนี้ก่อนครับ แอล เอช นะครับ แอล เอช เท่ากับ D คูณ เอ็น ที อ๋อ ไม่ยากนะครับ เท่ากับ D D คือ D เล็กนะครับ คูณกับ เอ็น ที นะครับ สิบสอง ใช่ปะได้มานะครับ แอล เอช เท่านี้ เออเอาสักหนึ่งตำแหน่งนะครับ แอล เอส ไม่เกินใช่ไหม แอล เอส ได้ ยี่สิบสี่จุดแปด นะครับคำนวณจริงๆได้ ยี่สิบสี่จุดหก นะครับ แล้วก็ แอล ศูนย์ ก็จะเท่ากับ แอล เอส บวกหนึ่งบวก sin y max นะครับ แอล เอส นี้นะครับ บวกด้วย หนึ่ง บวก sin หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งห้า นะครับ คูณด้วย y max y max ก็คืออันนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้ต้อง freeze plane ไว้เฮ้ยต้อง freeze ไว้ เซลไว้ โอเคแปดสิบสามจุดหนึ่งเนาะ error นิดหน่อยนะครับ เอ่อ แอล ศูนย์ critical ต้องมากกว่า แอล ศูนย์ critical นะครับ แอล ศูนย์ ที่ critical เท่ากับ สองจุดหกสาม ใช่ไหมครับ สองจุดหกสาม คูณด้วย d ใหญ่ครับ d ใหญ่คืออันนี้เนาะหารด้วย อัลฟานะครับ ศูนย์จุดห้า โอเค ออกมาก็จะได้ แอล ศูนย์ critical เท่านี้หนึ่งตำแหน่งเนาะวันนี้นะครับ ซึ่งมันมากกว่าใช่ปะเอ่ออ้าว ตรงนี้พี่เขียนน้อยกว่าเฉยนะครับ ต้องแก้เป็นมากกว่าเนี่ย เดี๋ยวไปแก้ใต้คลิปให้ด้วย ต้องมากกว่านะครับ ถึงจะไม่เกิด buckling ใช่ปะโอเคนะครับ งั้นเราก็ได้แล้ว นี่คือสมการของเรานะครับมันเต็มๆไปเนาะวันนี้นะครับ เอ่อ พี่ขยับนี้นิดนึง เค บี เอ่อ แอล เอส แอล ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ซึ่งตัวไหนคือตัวหลักบ้าง มี D นะครับ มี เอส เอส วาย ไม่ มี D นะครับ เอ่อ มีตัวที่มาคือ C เนาะ มี เอ็น เอ นะครับ เค บี ไม่ มี tau ให้ มี เอ็น เอส นะครับ แล้วก็มีโฟมที่เราต้องเช็ค มี แอล เอส มี แอล ศูนย์ หนาไว้นะครับ แล้วก็มี แอล ศูนย์ critical โอเค งั้นพอสมมุติเราจะเปลี่ยน diameter นะพอเราใส่สูตรนี้เสร็จใช่ปะเราจะหาที่ diameter อื่นนะครับ เราก็ไป diameter มี diameter เท่าไหร่บ้าง ลอง diameter อื่นดีนะครับ diameter ที่อยากจะลองก็คืออ่ะเอ่อพวกนี้ได้แล้วเนี่ยเอา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า ดูบ้างดิอ่ะตรงนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราก๊อปมาเลยเว้ยก๊อป copy มานะครับ แล้วก็วางได้เลย เนี่ยมันก็จะคำนวณให้ อ้าวทำไมนี้ไม่ได้ เอ็น เอ parameter two cannot be zero เช็คแป๊บนะ เออ มัน ซี สาม คืออันนี้ใช่ป่ะ มันผิดอะมันต้อง freeze plane งั้นตรงนี้มันต้อง freeze cell ไว้นะครับ ซี สาม นี้พี่ ซี สอง เนี่ยต้อง freeze cell อ่ะ พี่ใส่เครื่องหมายดอลลาร์ไว้ โอเค งั้นถ้าก๊อปอันนี้ลงมา อ่ะได้แล้วนะครับงั้นที่เหลือก็ได้แล้ว โอเค งั้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ซึ่งเราก็เช็คเอาว่ามันผ่านไหมใช่ไหมเออ เช็คเอาว่าผ่านไหมเอ่อตัวที่ต้องเช็คก็คือ C อยู่ระหว่าง C เนี่ยอยู่ระหว่างกลับไปดูดิ C อยู่ระหว่าง สี่ถึงสิบสอง อ่ะใช้ได้นะครับ เอ็น เอ อยู่ระหว่างเอ่อสามถึงสิบห้า ใช่สามถึงสิบห้า อาร์ เอ็น เอ ก็คือใช้ได้นะครับ ต่อมา เอ็น เอส ต้องมากกว่า หนึ่งจุดสอง โอเคใช้ได้นะครับเอ่อ แอล เอส นะครับ สามสิบเอ็ดจุดสอง ใช้ได้ป่าวะ แอล เอส นะครับ แอล เอส แอล เอส ต้อง ห้ามเกิน ยี่สิบห้าจุดสี่ นี่ได้ สามสิบเอ็ดจุดสอง ก็คือใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เปลี่ยนสีเลยนะครับ อ่ะไม่ไม่ได้ งั้นพี่ไฮไลท์ไว้ เพราะอันนี้ไม่ได้ เอาเช็ค แอล ศูนย์ ด้วย แอล ศูนย์ คือได้เนาะ แล้วก็ แอล ศูนย์ critical มากกว่า แอล ศูนย์ ก็คือใช้ได้ งั้น เอ่อ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า ก็คือไม่ได้ งั้น เราก็ไปดูตัวอื่นดิ ดูตัวอื่นนะ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า ไม่ได้ งั้นลองเลือกตัวอื่นมา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ห้า ไม่ได้ สองจุดหนึ่งห้าเก้า ได้เปล่า ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น สองจุดหนึ่ง ห้าเก้า หรือ เก้าห้า หนึ่งห้าเก้า ใช่ไหม สองจุดหนึ่งห้าเก้า นะครับ แล้วเราก็ copy เซลล์ที่เหลือมาเลยเนาะ ตรงนี้ copy อันบนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย นะครับ copy มาวางไว้ นี่นะครับ แล้วเราก็เช็คแต่ละตัวนะ เอ่อ ตัวที่ต้องเช็ค C เป็นไง C สี่ถึงสิบสอง นะครับ โอ้โห พอดี ก็ได้แหละนะครับ เอ็น เอ สามถึงสิบห้า ใช้ได้นะครับ แล้วก็ เอ็น เอส หนึ่งจุดสอง อยู่แล้วใช่ไหม เอ็น ที ไม่ต้องเป็น ไม่เป็นไร แอล เอส นะครับ แอล เอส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  ดูโจทย์ดิ แอล เอส ต้องมากน้อยกว่าเท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ แอล เอส ยี่ น้อยกว่า ยี่สิบห้าจุดสี่ ก็ใช้ได้นะครับ แอล ศูนย์ ห้ามเกิน หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แอล ศูนย์ เราก็ เจ็ดสิบแปด ไม่เกินนะครับ เอ่อ critical เนี่ย แอล ศูนย์ critical ก็มากกว่า แอล ศูนย์ อยู่ดี ใช้ได้ ผ่านหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สองจุดหนึ่งห้าเก้า ก็ผ่าน เออ จริงๆมันจะผ่านสองตัวนะครับ พอผ่านสองตัวเราก็ต้องเช็คโฟม อันไหนโฟมน้อยสุด นี่ใช่ไหม ติดลบน้อย งั้นตัวนี้นะครับก็จะถูกเลือกอยู่ดี แล้วเทียบกัน หนึ่ง สองจุดหนึ่งห้าเก้า กับ สองจุดศูนย์สามสอง นะครับ สองตัวนี้ ตัวนี้ก็ต้องถูกเลือกอยู่ดี โอเคไหมประมาณนี้นะครับ งั้นถ้าจะหา diameter อื่น ก็แทน diameter ตัวอื่นไปนะ d เล็กแทนไปนะครับ แล้วก็ copy มา เนี่ยก็จะเป็นวิธีการคำนวณงั้นสิ่งที่เราต้องทำเป็นก็คือต้องใส่สมการเข้าไปในเซลล์ให้เป็นนะครับ แค่นั้นเราก็อาจจะ hide เซลล์ไว้ก็ได้ อันไหนไม่ได้ใช้ใช่ไหม hide ไว้ได้ป่าวะ hide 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 t column เนี่ยเออ kb tau เนี่ยไม่ได้ใช้เราแค่ใช้ในการคำนวณเฉยๆใช่ปะก็ hide ไว้นะครับ โฟมนี้ต้องเช็คที่เหลือก็ต้องเช็คเนี่ย nt nt ไม่ต้องใช้ก็ hide ไว้ hide hide column เงี้ยครับก็จะเหลือแค่นี้ แต่ว่าในตัวอย่างใน Google Sheet ที่พี่ส่งให้เนี่ยไม่ได้ hide ไว้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ใช้หมดนะครับก็ผมว่าเผื่อเราจะต้องไปแกะหาสูตรอะไรอย่างนี้ไง โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการคำนวณ Excel แบบเอาไปใช้ในการเลือก Spring จริงๆอ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคจบแล้วนะครับ